สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับผม และหลายคนคงกำลังคิดถึงสองสาวตุรกีนะครับ เพียวอัจฉราพรคงยศ แล้วก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีนะครับ หลังจากที่ผ่านพ้นการแข่งวอลเลย์บอลลีกตุรกีนะครับ เลกแรกไปแล้วเรียบร้อย ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างการฝึกซ้อมนะครับ เพื่อลุยเลกสองครับผม ยิ่งนานวันเข้านะครับ มิตรภาพของสองสาวไทยในตุรกีก็มากยิ่งขึ้นนะครับ สนิทสนมกลมเกลียวกันกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับเพียวแล้วก็บุ๋มบิ๋มนะครับแอดมินมีบรรยากาศนะครับ การดินเนอร์ปาร์ตี้ของสาวๆซาริเย่มาฝากกันครับ น่ารักมากๆ ไปดูกันเลยครับ
Yeah.
Voilà, Malika.